สวัสดีครับสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับทุกคนเนาะ ดีใจเหรอ โอ้ดีใจมากเนาะ โอ้หมู่บ้านนี้ดีใจหลวงตามา เมื่อกี้คุณยายน้ำตาไหล <laughs> ดีใจ ครับเป็นบุญเนาะครับสาธุบุญทุกคน
แม่อยู่นี่แม่ไปช่วยไปหาวัดประดานคุณมาแล้วนี่
จ้ะ ก็แม่ไปอยู่ซอยนู้นใช่ไหมที่เจอกับผมใช่ไหม
ตีแม่นิมนต์ว่าพักคุยซัก
โอ้ โอ้สาธุสาธุ คุณแม่ก็เจอกันที่ผมซอยครั้งแรกนะครับก็ผมก็เข้ามาดูที่วัดนะครับก็เลยตัดสินใจเป็นนิมนต์ท่านนะครับบวกกับระยะทางที่เหมาะสมซึ่งเวลาเป็น เวลาบ่าย 3 โมงนะครับท่านจะจำวัด นะครับก็มีอีก2วัดก่อนหน้านี้นิมนต์ท่านปรากฏว่ายังไม่ถึงเวลานะครับ
วัดเจดีย์
ใช่ท่านนายอำเภอก็นิมนต์ท่านเจ้าว่าก็นิมนต์นะครับแต่ท่านไม่ได้เข้าเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาท่านเนาะ ก็เป็นบุญของพี่น้องบ้านเรานะแม่เนาะ <laughs> สาธุจ้าสาธุ
บ้านห้วยซัก
ครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็ ทำวัดเย็นเนาะไปฟังไปทำวัดเย็นกับหลวงตาได้แล้วก็
แม่จะว่าพักวันไหนแม่ก็จะตัวไป
ได้ไปเนาะโอ้แม่บุญนักเนาะสาธุสาธุ ดีใจกับพี่น้องบ้านห้วยสักนะครับที่วัดห้วยสักวันนี้นี่นะครับที่รู้สึกว่าดีใจเมื่อหลวงตาว่าจะมาพักที่นี่นะครับเสียงสยโยโห่ร้องสวัสดีครับวันนี้ ช่องก้องสุริยา Chanel นะครับ <laughs> สาธุครับที่หลวงตามาพักบ้านเราเนาะ ครับสาธุครับ ดีใจกับพี่น้องทุกคนนะครับเมื่อกี้เห็น เสียงตบมือชโยโห่ร้องกันเต็มถนนเลยดูนะตอนนี้ <laughs> ดีใจ <laughs> ดีใจมาก เลยคุณ
มันไม่เคยมี
ไม่เคยมีเนาะโอ้ดีใจแหงดีใจนัก
ขนลุกเลยล่ะ
คนโลกอะโลว่าหลวงตาเพิ่นจะมาพักจะวัดที่นี่เนาะ
ลุกเลยเฮ
คนโลกเลยเฮ่เลย <laughs> ดีใจ
ดีใจ มันไม่เคยมีไง
ครับไม่ค่อยมี ก็มีนิมนต์ท่านข้างหน้าก่อนก็ยังไม่ถึงเวลาท่านจำวัดท่านก็เลยไม่ได้แวะนะครับนี่บ้านห้วยสักใช่ไหมครับ อำเภออะไร อำเภอขุนตาลจังหวัดอะไรครับ จังหวัดเชียงรายเชียงรายเนาะ รู้ข่าวคุณหลวงตามาเป็นยังไงบ้างครับคุณยาย
ใจขนาดนั้นว่าจะมีบุญวาสนาได้หันหลวงตา
โอ้
บุญมีวาสนา
คอยนะ
มีบุญมีวาสนาเนาะ โอ้เนาะไม่คิดไม่ฝันท่านจะมาพักที่นี่เนาะ
เจ้าอู้ดีใจขนาด
นึกว่าเปิดบ้านเจดีย์นะ
ครับ
กันไปรอปักตั้งสองสามเตี้ยแล้ว
เหลือหลวงแม่ไปรอริมถนนแล้วนะ
เจ้า
2-3 ครั้งแล้ว
เจ้า
รอตั้งแต่กี่โมงแม่
ตั้งแต่เที่ยงนะเจ้า
โอ้รอตั้งแต่เที่ยง 2-3 ครั้งแล้วคิดว่าไม่ได้เจอวันนี้แน่เนาะ โอ้ดีใจดีใจ ครับวันนี้ก็
ตั้งแต่ออกวัดมา
เหรอโอ้สาธุแม่สาธุนะสาธุ ท่านมาแล้วก็ขอให้อนุโมทนาบุญกับหลวงตาเนาะท่านเป็นพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนาะทุกคนกราบไหว้ทุกคนขอพรนะครับท่านก็ให้พรท่านก็เมตตานะ ดูท่านเดินเหนื่อยขนาดไหนท่านก็เมตตาทุกคนเลย
พออันเท่าของเปิ้นเนาะ
ครับ ก็เห็นอยู่เนาะ
ไม่นี่ได้จะขนาดเนาะเดี๋ยวนี้เปิ่นเดินมึนแล้วมันก็ด้านไป
ครับด้านแล้วแข็งในก็เป็นแผ่นข้างในแล้วมันจะเหมือนจะแตกมันจะฉีกออกต้องเอาพลาสเตอร์ติดไว้ครับ
เจ้า
มีบุญมีวาสนา
มีบุญวาสนาเนาะ อนุโมทนาบุญนะครับ สาธุ หลวงตาท่านไม่รับเงินรับทอง ไม่รับปัจจัยนะครับ ท่านมีจิตที่มุ่งมั่นเนาะ ท่านไม่รับใดๆทั้งสิ้น ท่านสละแล้วทุกอย่างไม่รับเลยนะครับ แต่น้ำจะอนุโมทนาบุญกับหลวงตาก็ดีใจแล้วแม่เนาะ แค่นั้นเองครับ
อยู่อันจังหวัดไหน
อยู่บ้านเดียวกับหลวงตานะครับ อยู่บ้านเดียวกับหลวงตา จ้า
บ้านไหนเจ้า
ถ้าอยู่บ้านสะเหลาใหญ่ ตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม จ้า ครับ จ้า ก็ได้มีโอกาสมาปฏิบัติหลวงตานะครับ นะ จ้า จ้า สาธุ สาธุนะแม่เนาะ
ถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อ
ขอให้แม่ ขอให้แม่ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ทุกคน จ้า จ้า
คนตุ้ยถูกรางวัล
สาธุ สาธุ สมพรปากนะแม่เนาะ สาธุ ฮะ ก็วันนี้หลวงตาจำวัดก็อย่าลืมไปไหว้พระสวดมนต์เย็นเนาะ กับหลวงตาเนาะ ฟัง
เปิ้นใส่บาตรจำได้เจ้า
ตอนเช้าก็ 6 โมงเช้า เพิ่นใส่บาตรเนาะ 6 โมงเช้าเนาะ ไปตักบาตรหลวงตา สาธุครับ
โอ้ย ใจดี
ใจดี ดีใจเนาะ โอ้ย ใจดี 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 ตื่นเต้นนะครับ อันนี้คือทางที่จะเข้าวัด อาจจะไกลนิดนึงนะครับ นู่นนะครับเนาะ ไกลนิดนึง ไม่เป็นไร ครับผม เมื่อกี้ที่ไปคุยข้างนอกนะครับ รู้ข่าวว่าหลวงตาจะมาพักจำวัดที่นี่